สวัสดีคุณลูกค้าที่ชม Live สดทุกท่านนะคะ วันนี้พาคุณลูกค้ามา ช้อปปิ้งนะคะ ในส่วนของร้านเปิดใหม่ที่ห้าง Taweekit Supercenter นะคะ อันนี้เป็นของแบรนด์ Police นะคะ คุณลูกค้า POLICE Brand 1983 นะคะ ย้ำว่าแบรนด์นี้เขาส่งขายออกนอกนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องคุณภาพไม่ต้องพูดถึงนะคะ คุณลูกค้าถ้าไม่ดีจริงไม่ได้ส่งออกแน่นอนนะคะ อันนี้เราส่งขายออกนอก แต่ว่าวันนี้เปิดโอกาสให้ คนไทยทุกท่านได้ช้อปปิ้งกันด้วยนะคะ ใครที่ชื่นชอบแนวการแต่งตัวแบบสบายๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเสื้อโปโล เสื้อยืดนะคะ คอกลม แขนสั้น แล้วก็แขนยาวนะคะ วันนี้เรื่องเนื้อผ้ามาก่อน เรื่องราคาก็โอเคนะ สวัสดีพี่วิโรจน์ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่
เฮ้ยแมสสวย
นี่แมสสวย โอ้ย
แมท100 เดียวจ้า
แมส100 เดียว ช่วยหน่อย
ซื้อครบ1,000แถมแมทใบหนึ่ง
ซื้อครบ 1,000
ซื้อครบ1,000แถมแมท
บอก เออคนนี้
มาเลยจ้าคุณลูกค้านะจ๊ะ ใครชื่นชอบในส่วนของการแต่งตัวสไตล์ลำลองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปโล วันนี้โชว์โปโลก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวโชว์เสื้อยืดนะคะ รวมไปถึงเสื้อกันหนาว ชุดกันหนาว อุปกรณ์กันหนาว มีครบที่นี่เลย ราคากับคุณภาพนะคะ รับประกันคุ้มค่าแน่นอน เสื้อโปโลของเรานะคะ เริ่มต้นที่ 400 บาทค่ะ 400 บาทคุณลูกค้า เขาเป็นโปโลที่ทอพิเศษ ถักทอพิเศษนะคะ พิเศษยังไงคุณลูกค้า ปกติเสื้อโปโลเขาจะมีเย็บข้างใช่ไหม อันนี้ไม่มีนะ เป็นโปโลแบบเนื้อผ้าตัวเดียวกันเลยนะคะ เข้ารูปใส่แล้ว สลิมเข้ารูปฟิตแบบนี้เลย ทรงสวยนะคะ คอสวยแล้วก็โลโก้มีให้เลือกเยอะมาก แล้วก็เป็นโลโก้ที่สกรีนได้สวยมากเลยนะคะ มีหลายสัญลักษณ์ด้วยนะ เดี๋ยวไปดู นี่ Police ตัวนี้ 400 บาทจากคุณลูกค้าสีแดงนะคะอันนี้ สังเกตคุณลูกค้าเห็นทรงของเขาเนาะ จะสวยแล้วก็ใส่แล้วก็สลิมนะคะ ใส่แล้วดูเท่นะ คุณสุภาพบุรุษ รวมไปถึงใครที่ชื่นชอบแมสวันนี้แมสของ Police นะคะ 100 บาทค่ะ หรือใครวันนี้ช็อปครบ 1,000 แถมให้ฟรีเลย ไปต่อนะ คุณลูกค้าไปดูว่าโปโลมีแบบไหนบ้าง นี่ ก็ทุกตัวเลยเขาจะสกรีนลาย Police ให้ แต่ว่าก็เป็นลายแตกต่างกันไปนะคะ นี่ จากแบรนด์ Police นี่ สีขาว นี่ หรือว่าจะเป็นสีน้ำเงิน สวยทุกสีเลยคุณลูกค้า นี่ สีกลมนะคะอันนี้ ก็โปโลจะราคาอยู่ที่ 400 นะคะ นี่โชว์ ไม่เห็นอะ เห็นแค่ครึ่งตัว เยอะนะคุณลูกค้านี่400 บาท ไปดูในส่วนของเสื้อยืดบ้าง เสื้อยืดคอกลม เดี๋ยวดูโปโลก่อนนะคะขออนุญาตไม่เห็น มีเหลืองมีแดงนะคะ เดี๋ยวมาดู เสื้อยืดบ้าง รับประกันนะคุณลูกค้าเรื่องของการยืดการย้วยนะคะ สวัสดีคุณพี่วิทูลนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ อันนี้ก็ Police เหมือนกันนะคะ สัญลักษณ์ของเขาก็คือจะเป็น Police ในแบบรูปแบบของต่างๆนะคะ นี่ ถ้าเป็นเสื้อยืดคอกลมของคุณผู้ชายนะคะ ราคาจะเริ่มต้นที่ 280 บาท แต่เนื้อผ้าดีมากนะ ยังไงคุณลูกค้าที่สนใจเดี๋ยวแอบจับก่อน นิ่ม นิ่มแล้วก็แบบว่า ผ้าไม่บางมากอะผ้ากำลังพอดีคุณลูกค้าเนี่ย ต้องมาจับนะ ใครที่ชอบใส่เสื้อยืด วันนี้ สนใจแบรนด์ Police นะคุณลูกค้า เดี๋ยวจะให้ดูผลิตภัณฑ์ของเขานะคะ นี่เขาจะแพ็คกล่อง อันนี้คือเสื้อยืดอยู่ในกล่องนะคะ ไม่ใช่ชุดชั้นในนะคะ <laughs> กล่องเหมือนชุดชั้นในมาก ก็เห็นแบบตามนี้เลยนะคุณลูกค้า ก็ 280 บาทจากคอกลม มีแบบให้เลือกเยอะมาก นี่ Police ทั้งหมดเลย หรือคุณผู้หญิงก็มีนะ นี่ คุณผู้หญิงคุณผู้ชายวันนี้เสื้อยืดเริ่มต้นที่ 280 บาทเท่านั้น ชอบลายไหนชอบสีไหนคุณลูกค้ามาเลือกดู ส่วนใหญ่จะเป็นโทนสุภาพนะคะ ขาวเทาดำอะไรประมาณนี้ ถ้าแจ๊สก็จะเป็นแดงเหลืองนี้ อิตาเลีย ลอนดอน นี่ก็เป็นสินค้าส่งออกนะ เพราะฉะนั้นก็จะสแกนเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยนี่ Police หญิงก็มี เท่มากคุณลูกค้านี่เยอะนะนี่ โชว์เป็นบางส่วนแล้วกันนะคะ ก็ราคาไม่แพงนะคุณลูกค้า 280 บาทนะคะ เริ่มต้นสำหรับเสื้อยืดส่วนเสื้อโปโลโห ถ้าใครชอบใส่โปโลนะ ไม่ผิดหวังแน่นอนแบบเยอะมาก โปโลแบบเยอะมากคุณลูกค้าดูนี่ โอ้โห ไม่เห็นละไฟ จะเป็นแบบไงอะสีเทาสีดำแต่งลายคอ เป็นสีพื้นนะคะ นี่เห็นไหมตัวอักษรที่คอดี ใครอยากได้โปโลเท่ๆ วันนี้นะจ๊ะ แบรนด์ Police 400 บาทกับเนื้อผ้าดีๆเลย โอ้โห เยอะมาก โชว์ไม่หมด <laughs> เดี๋ยวมาดูแบบว่าเป็นเสื้อยืดคอกลมแขนยาวบ้าง นี่เห็นไหมฟิตมาก ขอคนกล้ามแน่นๆนะ โอ้โห ใส่แล้วเท่แน่นอน เดี๋ยวซูมราคานิดนึงนี่ 410 บาทจ้ะคุณลูกค้า อันนี้เป็นยืดคอกลมแขนยาวนะคะ 410 บาท เท่ไหม นี่ ไม่ต้องแปลกใจทำไมในแบบเป็นฝรั่งนะคะ เพราะว่ามันเป็นสินค้าส่งออกจากคุณลูกค้าค่ะ ขอโชว์นี้หน่อย Police สีแดงตัดขาวนี่ เท่มาก ไปต่อนะคุณลูกค้า มุม ต่อมาขอโชว์เป็นในส่วนของมุม เด็กๆบ้าง นี่ เสื้อผ้าเด็กๆ นี่ นี่ของเด็กก็มีนะจ๊ะ Police เด็ก ก็จะเหมือนคล้ายๆผู้ใหญ่นะคุณลูกค้าก็จะมีแบบยืดแขนสั้นนะคะยืดแขนยาว แอบเช็คราคานะตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย หาราคาไม่เจอ ไหนน้องคนขายยุ่งอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวหาราคาให้ แต่ว่ากางเกงยีนเด็กเนี่ยเริ่มต้นที่290นะคะกางเกงยีนเด็กตัวนี้250เดี๋ยวมาดูราคานะนี่ของเด็ก260บาทนี่ ยืดแขนยาวเด็กนะคะ260บาทเขาจะอยู่ในกล่องทั้งหมดเลยเสื้อผ้าแล้วก็จะโชว์ลายชัดเจนมากนี่ ของเด็กก็โชว์หน้าแบบฝรั่งจ๋ามากเลยอะ 260 บาทนะคะใส่แล้วจะดูอินเตอร์นิดนึงนะเพราะว่ามันเป็นของส่งออกนะคุณลูกค้า ยังไงใครชื่นชอบแวะมาช้อปปิ้งกันนะคะกับ Police Shop นะคะช็อปเปิดใหม่ที่ห้างทวีกิจนะคะย้ำว่ายืดแขนยาวของเด็กวันนี้เราขายอยู่ที่260 บาทนี่ราคาอยู่ข้างกล่องเลยถ้าเป็นยืดแขนสั้นจะอยู่ที่220 บาทนี่220 บาทมีทั้งเด็กหญิงเด็กชายเด็กเล็กเด็กโตนะคะหน้าตาแบบจิ้มลิ้มมากเลยในแบบนางแบบของเรานะคะ220 บาทนี่อันนี้320นี่ ก็ไซส์มีผลกับราคานะขอบคุณสำหรับการไลค์การแชร์ขอบคุณมากคุณลูกค้าขอบคุณมากค่ะไลฟ์สดทุกวันนี้เหงาหงอยค่ะ <laughs> โอ้โห นิ้วล็อกหรือเปล่าเนี่ยใครกดพี่ลุงแน่เลยอ่ะอันนี้นะ250 บาทจ้ะนี่250ถ้ากดเยอะขนาดนี้น่าจะเป็นคนกันเองนะลูกค้าไม่กดเยอะขนาดนี้แน่นอน <laughs> อ่ะน่ารักเอาใครอยากจะน่ารักดูอินเตอร์นะคะวันนี้แนะนำให้ใส่แบรนด์ Police ที่ห้างทวีกิจนะคุณลูกค้าไหนดูกางเกงหน่อยสิกางเกงเด็กๆนะคะก็จะมีนี่เลย290นี่290แสงเยอะมาก มองไม่เห็นเลย290คุณลูกค้ากางเกงยีนนะมีหลายทรงคุณลูกค้า เยอะเยอะเยอะนี่290 บาทเริ่มต้นที่290แล้วกันยีนเด็กนะเดี๋ยวให้ดูทรงนะคุณลูกค้านี่ จะพองๆนี่ของเด็กๆมีเด็กเล็กเด็กโตนะคะมีสีเข้มสีอ่อนสีดำ นี่สวยไหม ก็ไม่เกินนี้หรอกค่ะคุณลูกค้าราคาก็หลักร้อยจ้ะหรือจะเป็นกางเกงขาสั้นของคุณผู้หญิงนี่วันนี้290 บาท นะคะหรือจะเป็นของคุณผู้ชายก็290เหมือนกันนะคะกางเกงขาสั้นนี่290 บาท รวมไปถึงเสื้อแจ็คเก็ตนะคะอันนี้โปโลของคุณผู้หญิงแจ็คเก็ตก็พันนิดๆคุณลูกค้านะจ๊ะ เยอะมากนี่ ยังไงคุณลูกค้าที่สนใจนะคะรวมไปถึงนี่เลยเดี๋ยวแอบโชว์นิดนึง หมวกก็มีนะคุณลูกค้าหมวก Police ก็มี อันนี้เป็นเข็มขัดนะคะเข็มขัดวันนี้299 บาท เข็มขัด Police มีตา Police ให้ด้วยนะใส่แล้วเขาจะนึกว่าเราเป็นตำรวจไหมเนี่ย <laughs> จะใส่ทั้งตัวนะ <laughs> โอ้โหเข็มขัดยังสแตมป์โลโก้ Police ให้เลยอ่ะ ระวังเข้าใจผิดว่าเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบไหมเนี่ย นี่ Police ทั้งหมดเลย นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะ คุณลูกค้าอีกหนึ่งมุมที่น่าสนใจนะคะ ที่ห้าง Taweekit Supercenter เดี๋ยวขออนุญาตดูหมวก Police ก่อนนะคะ ราคาเท่าไหร่ หมวกก็มีนะคุณลูกค้า หมวกก็น่าจะอยู่ที่ 400 กว่าบาท 490 หมวกเท่ๆ อันนี้ 490 นะคะ ทรงสวยค่ะ นี่ มีหลายแบบคุณลูกค้า ก็ประมาณนี้ก่อนนะคะ คุณลูกค้าแนะนำร้านเปิดใหม่นะ นี่ใบนี้สวย 490 ยังไงใครที่ชื่นชอบนะคะ สไตล์แบบว่าเสื้อยืดโปโลหรือว่ากางเกงยีนนะคะ ก็แวะมาช็อปได้ใบนี้เลยจ้ะนี่ใบนี้ขายดี แดงดำ Police ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ยังไงคุณลูกค้าที่สนใจนะคะ สินค้าจากแบรนด์ Police นะคะ ก็อยู่ที่ประตู 2 ค่ะ นี่ ประตู 2 คุณลูกค้าเดินตรงเข้ามาเลยจ้ะ จะอยู่ซ้ายมือเลยร้านเครื่องสำอางนะคะ Oriental Princess มาก็เจอเลยนะคะ อยู่ตรงข้ามร้านอะไรนะ โดนัทซันเดย์นะคะ นี่ฝากไว้ด้วยสินค้าคุณภาพส่งออกนะคะ ราคาย่อมเยาที่ Police Shop ที่ห้าง Taweekit Supercenter ค่ะ วันนี้ Live สด Taweekit Supercenter รอบบ่ายลาไปก่อนนะคะ คุณลูกค้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ใครสนใจอย่าลืมแวะมาช้อปปิ้งกันนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ